ด้วย ที่หลัง มาไปอาบน้ำกัน
สัตว์หลอกกู La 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 มันว่ากูหลอกมันไอ้สัตว์
โอ้ยได้ของแน่น
พี่ด้านหน้าใครมาแล้วน่ะแคนเหลืองพี่ใครวะน่ะ
แต่ว่าตอนดึก
ไอ้หน้าเนี่ยยิงแม่งสักเลยไหม
กูไม่ได้ยิงแต่ตูต้องอิ่ม
User disconnected from your channel.
ดิสเลยดิสเลยไปดิสเลยไปดิสในโพสดีกว่าไปอาร์ม ไปไปไปนอนดิสในโพสดีกว่าไป
อ๋อ พี่เล่นกับของดิสเหรอ
ดิสเลยดิสเลยเขาไม่เล่นแล้วแค่นอนดิสเลยไปไป
ใช่เหรอ
ดูดครับ
ตูดให้หมด
อิ่มสัส
ดูดยังซอกคอ
ไปดิสข้างในดีกว่าไป
พอเพื่อนดิสเราก็ออกตี้แล้วก็ยิงแม่ง ไปดีกว่าเดี๋ยวเป็นออกตี้แล้วยิงตู
อูดัดดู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 
ว่าแล้ว
อ๋อว่าแล้ว
อาร์มเก็บอาร์มเก็บเร็ว อาร์ม อาร์มอย่ายิงกูนะเก็บเร็ว
กูไม่ ตีกูก่อนดิ
โอ้ตายเท่านั้นเลยผม
กูไม่ยิงกับมึงนะอาร์ม
กูโคมลงไหนสัตว์
เก็บดิดดิดดิด
ตูว่าแล
ของกูเต็ม้
ว
ว่าแล้วตาย
ของเต็ม ปืนโอ้โหเก็บคนเดียวเลย
ซีแม็กเก็บซีแม็ก <laughs> โคตรเกลียนอ่ะ
เก็บอยู่คนเดียว
ยังไม่หมดหรอก
กูไม่ได้อะไรกูได้แต่อันเนี้ยได้แต่สวัสดอะ4 ตัว
ไอ้เซิร์ฟอนิเมะมันปั๊มของได้
ได้ผมรู้วิธี
ซีแม็กเต็มแล้ว
ปิดไปแล้ว
มึงอยากกูกลัวมึงแกล้งกูไว้อย่าดิดคนละที่ดีกว่าไอ้สัส
เอนมี่ โรยเนี่ย ตังแม่ง
<laughs> พี่เอาแก้อะไรพี่ปืนเลยพี่
ไม่ยิงกูไอ้เหี้ย
อิ่มครับ
พิมพ์ว่า
<laughs>
อิ่มครับผม
โคตรเกรียนเลย